สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับและกลับมาเจอกันอีกครั้งกับรายการใหม่ของพี่แฮมครับ True Calm เสียงแห่งความสงบนะครับขอส่งเสียงนี้เป็นเพื่อนนอนของทุกคนในค่ำคืนนี้ครับวันนี้พี่แฮมนำเรื่องราวที่เรียกว่ามันเป็นอุปสรรคในการนอนของหลายๆคนเลยก็ว่าได้รวมถึงตัวพี่แฮมเองด้วยครับนั่นก็คือความเครียดนั่นเองความเครียดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่เคียงคู่กับเราแทบจะตลอดเวลาครับหลายๆคนเนี่ยแต่ละเพศแต่ละวัยก็จะมีความเครียดที่มันแตกต่างกันใช่ไหมครับน้องๆเนี่ยก็อาจจะเครียดเรื่องของการเรียนเนาะช่วงไหนยิ่งเป็นช่วงสอบเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเครียดแล้วก็เหน็ดเหนื่อยครับกับการเตรียมตัวสอบส่วนใครที่เป็นผู้ใหญ่แล้วยิ่งคนที่มีครอบครัวครับก็จะมีความเครียดในลักษณะที่ว่าเราก็ต้องสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวของเราเองยิ่งใครมีลูกแล้วด้วยเนี่ยพี่แอมเชื่อเลยนะว่าจะมีความเครียดเกี่ยวกับตัวลูกครับโดยเฉพาะว่าจะเลี้ยงดูเขาอย่างไรให้มีความสุขครับแล้วก็ให้มีคุณภาพที่สุดดังนั้นครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องครอบครัวมันนำพามาซึ่งความเครียดได้มากมายเลยครับและเจ้าความเครียดนี้เองเนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคนะครับหรือว่าเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยมีปัญหาทางด้านการนอนเนาะแล้วคราวนี้พอเราเนี่ยจัดการกับความเครียดไม่ได้ไม่ใช่แค่นอนไม่หลับครับอาจจะทำให้เป็นพวกปวดหัวใช่ไหมเป็นไมเกรนหลายๆคนเนี่ยสะสมไปมากๆครับอาจจะทำให้เป็นโรคร้ายแรงเนาะอย่างอัลไซเมอร์โรคหัวใจโรคหอบหืดรวมไปถึงโรคเกี่ยวกับทางจิตใจครับโรคซึมเศร้าโรควิตกกังวลต่างๆดังนั้นครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะจัดการเพื่อนตัวร้ายอย่างความเครียดนี้ได้อยู่หมัดเนี่ยวันนี้พี่แฮมนำเทคนิคครับหรือว่าวิธีดีๆจากเว็บไซต์พบแพทย์มาให้เพื่อนๆได้ฟังกันถึง12วิธีเลยเอาแหละพี่แฮมเชื่อว่าถ้าทุกคนอยากจะกำจัดความเครียดไปด้วยกันเปิดใจฟังครับแล้วก็หลับตาเนาะสำหรับใครที่นอนอยู่ส่วนใครที่ไม่ได้นอนครับกำลังทำอะไรไปด้วยก็เปิดใจฟังแล้วกันนะ เอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วมาฟังวิธีที่1กันเลยครับวิธีที่1นี้ง่ายมากครับไม่ต้องมีอุปกรณ์หรือว่าอะไรเลยนั่นก็คือการหายใจเข้าแบบ ลึกๆครับเขาบอกว่าพอเวลาเราเนี่ยกำลังจมอยู่กับปัญหานะครับหรือว่าเราเนี่ยกำลังมีความเครียดแบบโอ้โหเครียดมากๆไปไหนไม่ได้แล้วพี่แฮมเคยเจอเหมือนกันครับเจองานที่แบบโหมันหนักมากๆมันเครียดถึงขนาดที่ว่าเอ๊ะเราจะไปทางไหนดีมันเหมือนทางตันไปซะหมดดังนั้นครับวิธีการก็คือให้เราเนี่ยหยุดพักสักพักหนึ่งแล้วก็หายใจเข้าลึกๆครับเหมือนสูดหายใจให้มันเต็มปอดเลยครับเพื่อนๆให้ร่างกายแล้วก็จิตใจของเราเนี่ยได้แบบเหมือนผ่อนคลายอย่างเต็มที่เนาะเรานั่งหลังตรงๆครับหลับตาเอามือวางที่หน้าตักหลังจากนั้นเนี่ยหายใจเข้าลึกๆทางจมูกนะครับแล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปากก็ได้ครับเพื่อนๆหลายๆคนก็บอกว่าอาจจะนั่งสมาธิไปเลยยิ่งดีเลยครับยิ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถปรับสมองของเราให้รับมือกับความเครียดได้เป็นอย่างดีเลยดังนั้นวิธีนี้ค่อนข้างเป็นวิธีที่ง่ายครับแล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่สั้นๆมันเหมือนกับลักษณะเราเนี่ยวิ่งตลอดนะเพื่อนๆเหมือนเราวิ่งมาราธอนมาเหน็ดเหนื่อยมาตลอดเวลาการที่เราได้หยุดพักครับสักแป๊บหนึ่งได้ดื่มน้ำให้มันชื่นใจเนี่ยพี่แอมว่ามันจะทำให้เราเนี่ยวิ่งไปได้อาจจะไกลกว่าเดิมด้วยซ้ำดังนั้นเหมือนกันเช่นเดียวกันเลยครับใครที่กำลังมีความเครียดรู้สึกว่ามันอึดอัดมันหนักมากๆเลยพี่แฮมตอนเนี้ยหยุดพักครับหยุดนั่งหลับตาหายใจเข้าลึกๆพี่แฮมเชื่อว่าเราทำแบบนี้5นาที10นาทีมันไม่ได้ทำให้แบบอะไรมันเลวร้ายไปกว่านี้หรอกครับตรงกันข้ามพี่แฮมเชื่อว่ามันจะสร้างพลังใจแล้วก็เป็นภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้เราต่อสู้กับปัญหาต่อไปได้ต่างหากเอาล่ะนั่นคือวิธีที่1และง่ายมากๆวิธีที่2ครับก็อาจจะง่ายสำหรับบางคนหรือว่าบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ายากไปหน่อยเนาะนั่นก็คือการพยายามที่จะหัวเราะออกมาไม่ใช่การหัวเราะธรรมดาครับแต่ต้องหัวเราะแบบดังๆเลยเนาะเพราะว่าการหัวเราะจนแบบหัวเราะจนท้องแข็งอะครับเพื่อนๆมันไม่ได้ดีต่อจิตใจเท่านั้นแต่ว่ามันเป็นการช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลครับที่ร่างกายเนี่ยหลั่งออกมาตอนเครียดได้มันเหมือนลักษณะเราเนี่ยเอาอีกเอนไซม์หนึ่งก็คือเอนโดรฟินสารแห่งความสุขครับหลั่งออกไปต่อสู้แทนนั่นเองหลายๆคนบอกว่าเอาแล้วจะอยู่เฉยๆจะหัวเราะได้ยังไงพี่เอ็มเชื่อว่าตลอดเวลาที่เราเกิดมาเนี่ยมันน่าจะมี moment หรือว่ามีช่วงเวลาดีๆใช่ไหมครับที่เราย้อนกลับไปเนี่ยอย่างน้อยๆเราก็ยิ้มกับมันหรือว่าเราก็รู้สึกอยากจะหัวเราะกับมันไปได้หรืออาจจะเป็นหนังครับภาพยนตร์บางเรื่องที่เป็นแบบช็อตเด็ดเลยนะที่เรานึกถึงทีไรเนี่ยก็จะหัวเราะทุกทีครับพี่แฮมว่าถ้าเกิดเราไปเจอเหตุการณ์อะไรที่มันขำสุดๆหนังอะไรที่มันแบบตลกมากๆเนี่ยจดจำ moment เหล่านั้นไว้ครับแล้วเวลาเครียดๆเนี่ยกลับไปดูนะถ้าเป็นหนังเหล่านั้นหรือว่าถ้าเป็นความทรงจำเนี่ยหลับตาแล้วก็นึกย้อนกลับไปครับการที่ทำให้ตัวเราเองเนี่ยออกจากความเครียดที่เป็นสีดำเนาะกระโดดออกไปยังแสงสว่างสีเหลืองสีขาวครับให้ได้หัวเราะให้ได้ผ่อนคลายบ้างเนี่ยพี่แฮมเชื่อว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีพลังกลับมาอย่างน่าเหลือเชื่อเลยแหละ เอาละครับวิธีที่ 3สำหรับใครที่รู้สึกว่า 2 วิธีแรกยังใช้ไม่ได้ วิธีที่ 3 ก็คือการปรับทัศนคติเลยครับนั่นก็คือการยิ้มให้กับทุกอย่าง คือมันไม่แปลกเลยนะครับเพื่อนๆที่คนเราเนี่ยจะมีความโกรธเนาะอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดเจอกับปัญหา แต่เราต้องฝึกครับฝึกในการที่จะคิดบวกแล้วก็พยายามที่จะยิ้มกับทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ทำให้ตัวเราเนี่ยคลายเครียดเนาะมันจะทำให้คนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยเขาพลอยมีความสุขไปด้วยเพื่อนเขาพลอยยิ้มกับเราไปด้วยหลายๆครั้งเราลองสังเกตก็ได้พอเวลาเราหงุดหงิดพอเวลาเราอารมณ์เสียเนี่ยรอบข้างเนี่ยมันก็จะหม่นหมองไปหมดใช่ไหมครับเหมือนเราเนี่ยส่งพลังลบไปให้คนอื่นเนี่ยเต็มไปหมดเลยดังนั้นลองกลับกันครับเข้าใจว่าพอโมโหเนี่ยบางทีมันหยุดไม่อยู่ใช่ไหมลองหยุดตัวเองครับแล้วก็ลองนึกถึงด้านดีๆไม่แน่ว่าปัญหาที่เรามองเห็นอยู่ข้างหน้าว่าเฮ้ยมันคือปัญหานะแล้วกลับมุมมองเนี่ยบางทีสิ่งที่เรามองว่าเป็นปัญหาเนี่ยมันอาจจะเป็นประโยชน์หรือว่ามันอาจจะเป็นสิ่งดีๆที่มาช่วยเราก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเปลี่ยนมุมมองเท่ากับเปลี่ยนชีวิตพี่แฮมว่าข้อนี้ค่อนข้างยากแต่สำหรับใครที่ฝึกฝนเป็นประจำเนาะพยายามค่อยๆคิดวันนี้มีเรื่องลบ10อย่างเนี่ยอย่างน้อยได้1อย่างละ1อย่างที่เรามองบวกได้อีก9อย่างยังเป็นลบไม่เป็นไรครับค่อยๆฝึกวันละนิดวันละหน่อยจนติดเป็นนิสัยพี่แฮมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่น่ารักครับดึงดูดแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยได้รับพลังบวกจากเราไปด้วยเนาะพี่แฮมเนี่ยอยากให้ทุกคนค่อยๆฝึกครับอย่างตัวพี่แฮมเองก็ค่อยๆฝึกอยู่เรื่อยๆเหมือนกันยังยอมรับครับว่าไม่ได้ทำแบบโหมองโลกสวยแบบยิ้มได้กับทุกเรื่องแต่พี่แฮมเชื่อว่ามันดีกว่าอดีตครับเหตุผลเพราะว่าเราค่อยๆฝึกฝนตัวเราเองนั่นเอง เอาล่ะมาที่เทคนิคถัดไปครับอันนี้ดีเหมือนกันแล้วก็พี่แฮมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า advance เนาะแบบข้ามไปอีกหนึ่ง step แล้วนั่นก็คือการหัดจัดระเบียบความคิดของตัวเองครับซึ่งการจัดระเบียบความคิดของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่กับเรื่องของงานเนาะแต่เรื่องส่วนตัวเนี่ยก็สามารถที่จะจัดระเบียบกันได้โดยเฉพาะหลายๆคนเนี่ยเป็นโรควิตกกังวลเป็นพวก perfectionist ใช่ไหมชอบทำอะไรแล้วแบบไม่อยากผิดพลาดดังนั้นครับการวางแผนให้รอบคอบแล้วก็จัดระเบียบความคิดของตัวเองอย่างมีระบบระเบียบเนี่ยมันจะช่วยลดข้อผิดพลาดเหล่านั้นไว้ได้หลายๆคนเนี่ยเก่งแล้วเนาะสามารถที่จะวาด mind map อะไรไว้ในหัวได้แต่หลายๆคนยังฝึกอยู่พี่แอมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่เราจะฝึกหัดเพราะว่าเราไม่ได้ชินกับมันถูกไหมหากระดาษโน้ตครับโทรศัพท์มือถือก็ได้สมมุติวันนี้เราต้องไปทำอะไร10อย่างเนี่ยค่อยๆลองจัดระเบียบมันดูว่าเอ้ยเราต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังถ้าสมมุติแบบเลวร้ายจริงๆกรณีแบบ worst case หรือว่ากรณีที่เราทำมันไม่ทันจริงๆเนี่ยอะไรบ้างที่เราพอจะตัดมันไปได้ จัดระเบียบความคิดดีๆครับหลายๆปัญหาที่มันพันกันเนี่ยให้เพื่อนๆจินตนาการว่ามันคือเงื่อนของเชือกหลายๆเส้นดังนั้นค่อยคลายมันออกมาทีละปมครับคลายมันออกมาอย่างมีระบบระเบียบพี่แฮมเชื่อว่านั่นจะทำให้เราเนี่ยค่อยๆแก้ปัญหาไปได้ทีละเปราะอย่าไปใจร้อนครับว่าโหมี10ปัญหาฉันต้องแก้ทุกอย่างให้ได้วันนี้มันอาจจะไม่มีซูเปอร์แมนคนนั้นที่ทำได้ครับแต่ว่าการจัดระเบียบความคิดดีๆมันจะช่วยให้เราเนี่ยค่อยๆคลายเงื่อนต่างๆได้อย่างถูกต้องแล้วก็ผ่อนคลายไปด้วยครับ ข้อต่อไปครับอันนี้ก็ช่วยได้มากๆเลยและก็ไม่ได้ช่วยแค่ความเครียดเท่านั้นเนาะแต่ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นด้วยนั่นก็คือการออกกำลังกายนั่นเองเพื่อนๆคือหลายๆคนบอกโหพี่แฮมไม่มีเวลาไปยิมไม่มีเวลาไปวิ่งเลยไม่จำเป็นครับการออกกำลังกายเนี่ยเคยได้ยินคำนี้ไหมแค่ขยับเท่ากับออกกำลังกายครับดังนั้นหลายๆคนเนี่ยนั่งทำงานทั้งวันโหปวดเมื่อยปวดตัวไปซะหมดเดินสักหน่อยครับเดินไปดูหน้าต่างเดินไปจิบชาจิบกาแฟเดินไปดื่มน้ำเดินไปเข้าห้องน้ำก็ได้ไปส่องกระจกดูความแบบหล่อไปดูความสวยของตัวเองก็ได้นะหัดชื่นชมตัวเองในกระจกว่าโอ้วันนี้เธอยังดูดีอยู่เลยนะเนี่ยขนาดเครียดอยู่พี่เอ็มก็เคยครับเดินเข้าไปในห้องน้ำทั้งที่ไม่ได้แบบอยากจะเข้าห้องน้ำอะไรก็ไปแบบล้างมือให้มือมันเย็นไปนั่งดูกระจกว่าวันนี้เรายังไม่มีรอยเหี่ยวย่นอะไรหรือเปล่าแบบวันนี้เรายังดูโอเคนะเสื้อผ้าวันนี้เราใส่สดใสดีไหมหรือว่าอะไรประมาณนี้พี่แอมว่าการเปลี่ยนครับกิจกรรมหลังจากที่เราเนี่ยหมกมุ่นไปกับความเครียดทั้งวันขยับร่างกายบ้างออกกำลังกายบ้างยิ่งใครแบ่งเวลาเนาะไปออกกำลังกายได้ไปทำโยคะปั่นจักรยานว่ายน้ำยกน้ำหนักหรือว่าไปทำอะไรก็ได้เนี่ยพี่แอมเชื่อว่าความเครียดเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถที่จะถูกระบายไปกับการออกกำลังอย่างบ้าคลั่งของเราหลายๆคนก็ใช้วิธีนี้นะครับดังนั้นได้ประโยชน์หลายต่อเลยอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยครับมาอีกสายหนึ่งสำหรับใครที่บอกว่าออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ใช่ทางของหนูไม่ใช่ทางของผมครับทางของผมคือการกินต่างหากการกินก็ช่วยผ่อนคลายความเครียดได้เหมือนกันครับเพื่อนๆแต่การกินนั้นไม่ใช่ว่าเป็นการกินตามใจปากอย่างเดียวเนาะแต่ควรจะรับประทานอาหารที่มันมีประโยชน์ด้วยครับเพราะว่าการรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่เนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารครบถ้วนครับพอสารอาหารครบถ้วนสุขภาพกายก็เป็นไงแข็งแรงใช่ไหมดังนั้นสุขภาพจิตเนี่ยมันก็ดีตามไปด้วยหลายๆคนบอกว่าการไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐเลยครับเพื่อนๆดังนั้นการที่เรายังแข็งแรงดีเนี่ยรักษามันไว้ครับเพราะวันที่เราเจ็บป่วยเนี่ยเราจะนึกถึงวันที่เราแบบรู้สึกสบายดีเลยเนาะว่าโอ้โห ชีวิตฉันเนี่ยบางทีไม่ต้องการอะไรมากมายเลยขอแค่เหมือนเมื่อวานน่ะตอนนี้ฉันยังแบบสบายดีฉันยังเดินเหินได้บางคนวันนี้แบบโอ้โหท้องเสียหนักบางคนปวดหัวปวดเท้าเดินไม่ไหวเนี่ย แค่เราย้อนกลับไปว่าขอให้เราใช้ชีวิตอย่างปกติมีความสุขและแข็งแรงเนี่ยแค่นี้มันก็ดีมากแล้วดังนั้นอยากให้ร่างกายแข็งแรงอยากให้จิตใจแข็งแรงครับอย่าลืมรับประทานอาหารที่มันมีประโยชน์ด้วยนะครับ ข้อต่อไปครับเขาแนะนำให้เราเนี่ยออกไปพบปะผู้คนบ้างเพราะว่าหลายๆครั้งครับความเครียดเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวบุคคลนั้นใช่ไหมครับแบบตัวเราคนเดียวเรานั่งทำงานเนี่ยเราก็จะหมกมุ่นครับเราก็จมดิ่งอยู่ในความคิดของตัวเองแต่การที่เราออกไปพบปะผู้คนบ้างเนาะไปเจอคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงพี่น้องในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ครับไปพูดคุยเรื่องอื่นๆหรือว่าเรื่องที่เราเครียดอยู่ก็ได้เนาะเขาอาจจะมีมุมมองใหม่ๆหลายๆคนเนี่ยมาปรึกษาพี่แฮมครับบอกว่าเครียดมากเลยเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็เล่าให้พี่แฮมฟังพี่แฮมก็จะตอบว่าถ้าเป็นตัวพี่แฮมเนี่ยพี่แฮมจะคิดแบบนี้นะบางทีมันเป็นอีกหนึ่งมุมมองครับที่ไปช่วยเขาได้โดยบังเอิญเหมือนกันเขาก็บอกว่าทำไมเขาไม่คิดแบบนี้พี่แฮมก็บอกว่ามันไม่แปลกครับที่คนเราเนี่ยจะคิดได้ไม่เหมือนกันเพราะต่างคนก็ถูกเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกันมีแนวความคิดวิธีการคิดที่แตกต่างกันไม่ใช่ว่าความคิดของพี่แฮมจะถูกอย่างเดียวนะครับความคิดของพี่แฮมอาจจะไม่เหมาะสมหรืออาจจะผิดทางก็ได้แต่ว่านั่นคือหนึ่งใน option ครับหรือว่าทางเลือกให้เขานำหลากหลายความคิดเลือกไปปฏิบัติแล้วก็แก้ปัญหาตัวเองได้ดังนั้นครับการที่เราเครียดเนี่ยบางทีนั่งคิดให้ตายเนี่ยคิดไม่ออกแต่ออกไปเจอเพื่อนแป๊บเดียวครับไปคุยอะไรนิดๆหน่อยๆมันกลับได้มุมมองใหม่ๆมันกลับได้ความคิดใหม่ๆครับยิ่งบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องคุยเรื่องงานเลยเนาะแค่ออกไปนั่งคุยกับเพื่อนแบบคุยเบาๆอะครับไม่ต้องโหถึงกับสังสรรค์ปาร์ตี้ไปคุยกันนิดกินข้าวกันหน่อยเนี่ยพี่แอมว่าพอเราผ่อนคลายเนี่ยหลายๆครั้งสมองมันโลดแล่นเองครับเพื่อนๆมันสามารถที่จะคิดอะไรดีๆออกมาได้เองเลยดังนั้นออกไปพบปะผู้คนบ้างต่อให้น้องๆหรือว่าพี่ๆหลายๆคนบอกว่าเนี่ยเป็น introvert นะแบบไม่ชอบพบปะผู้คนก็ไม่เป็นไรครับเราไม่จำเป็นจะต้องโอ้โหออกไปเจอเพื่อนบางทีพี่น้องของเราเนาะหรือบางคนเนี่ยไม่ต้องอะไรแม่ค้าครับเมียพี่แฮมเองเนี่ยตอนที่เรียนมหาลัยเนี่ยเครียดๆเนี่ยบางทีก็ออกไปกินข้าวเจอแม่ค้าที่เขาจำเราได้ออกไปคุยกับแม่ค้าบ้างไปคุยว่าวันนี้ป้าขายดีไหมวันนี้ป้ามีอะไรทำแบบแนะนำให้กินหรือเปล่าบางครั้งเล็กๆน้อยๆเท่านี้เองเพื่อนๆมันก็จะทำให้เราเนี่ยออกจากกล่องสีดำๆอันนั้นได้เหมือนกันครับ ข้อต่อไปเนี่ยจุดประสงค์หลักของเราเลยเนาะนั่นก็คือการพักผ่อนให้เต็มที่ครับเพื่อนๆเพราะว่าการนอนหลับเนี่ยมันคือการเติมพลังให้กับร่างกายแล้วก็สมองของเราดังนั้นถ้าเกิดเรานอนไม่พอเนาะเรานอนดึกแล้วยังต้องตื่นเช้าอีกแน่นอนว่าร่างกายเอ่ยจิตใจเอ่ยความคิดสมาธิอารมณ์มันเป๋ไปหมดครับมันไม่ดีไปหมดแล้วมันก็จะทำให้ความเครียดเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะว่าตื่นมาเนี่ยเป็นไงมันอึนๆอยู่แล้วใช่ไหมครับเริ่มคิดอะไรไม่ออกทำงานหรือว่าเรียนไปแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหพี่แฮมว่าเสร็จครับอึนมึนหัวไปหมดเลยแล้วก็เกิดความเครียดได้ง่ายดังนั้นนี่แหละครับคือจุดประสงค์ของรายการพี่แฮมเลยนั่นก็คือการนอนครับนอนพักผ่อนให้เพียงพอถ้าเกิดใครพลาดคลิปแรกไปอย่าลืมไปฟังนะครับวิธีการทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถมีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้นได้นอนให้เป็นเวลาครับนอนให้เพียงพอมันก็จะช่วยลดความเครียดของเราได้เช่นเดียวกันดังนั้นการนอนสำคัญมากเลยนะครับ ข้อต่อไปครับอันนี้ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนั่นก็คือการจดบันทึกไดอารี่ครับเพื่อนๆเด็กสมัยใหม่เนี่ยพี่แฮมไม่แน่ใจเนาะว่าเขายังมีการจดไดอารี่หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นยุคของพี่แฮมเนี่ยสมัยก่อนจะมีการจดใส่สมุดไดอารี่ครับก็จะเป็นช่วงหนึ่งเลยนะที่เด็กๆวัยรุ่นทุกคนเนี่ยก็จะฮิตจดไดอารี่ว่าตื่นมากี่โมงวันนี้ไปเจอใครบ้างไปทำอะไรบ้างครับก็จดลงไปในสมุดไดอารี่ของตัวเองพอมาอีกยุคหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการจดลงในบล็อกใช่ไหมครับ social blog ก็เป็นบล็อกส่วนตัวครับว่าวันนี้เรารู้สึกยังไงเราทำอะไรไปบ้างแล้วพอบล็อกนี้มันเป็นสาธารณะหลายๆคนก็เข้ามาอ่านบล็อกของเราครับยิ่งใครมีชีวิตที่มันน่าสนใจเนาะคนก็จะเข้ามาติดตามแล้วก็มาพูดคุยกับเราเหมือนเป็นเพื่อนออนไลน์อะไรประมาณนั้นพี่แอมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าปัจจุบันยังมีการจดไดอารี่อะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่เขาบอกว่าการจดไดอารี่ครับเพื่อนๆมันเป็นเหมือนการระบายความรู้สึกที่อยู่ในจิตใจของเราครับเป็นการระบายความคิดเป็นการระบายทุกๆอย่างเนาะผ่านตัวอักษรไม่ว่าจะเป็นการเขียนหรือว่าการพิมพ์ดังนั้นครับหลายๆครั้งเนี่ยความคิดของเราหรือความเครียดของเราเนี่ยมันอยู่ในไหนครับมันอยู่ในหัวใช่ไหมอยู่ในสมองอยู่ในจิตใจของเราเราไม่รู้จะระบายออกไปหาใครง่ายที่สุดเลยระบายออกมาหาตัวเองครับนั่นก็คือการจดบันทึกไดอารี่ระบายความเครียดลงในกระดาษหรือว่าลงในคอมพิวเตอร์ครับเขียนแบบไม่ต้องให้ใครอ่านก็ได้นะให้ตัวเองอ่านก็ได้ครับหลายๆคนบอกว่าเนี่ยเครียดมากเลยอยากระบายมากเลยทำยังไงเขามีอีกเทคนิคนึงครับซึ่งมีอยู่ยุคหนึ่งเขาฮิตมากๆก็คือการเอากระดาษเนี่ยกระดาษ A4 กระดาษรายงานธรรมดามาเขียนให้หมดเลยครับเพื่อนๆมีปัญหาอะไรแบบร่ายให้ยับเลยนะเขียนให้เต็มที่เลยพอเขียนเสร็จแล้วเขารู้ไหมครับว่าเขาทำไง เขาฉีกครับฉีกขยำขยำขยำแล้วก็โยนลงทิ้งถังขยะ นั่นก็เพื่อระบายมันออกมาครับเพื่อนๆมันดีกว่าเก็บไว้เนาะมันเหมือนเก็บสารพิษไว้ในร่างกายของเราอะเพื่อนๆสุดท้ายมันก็จะไม่ดีกับสุขภาพเราด้วยดังนั้นอย่างน้อยๆครับให้ได้ระบายความคิดออกมาให้ได้ระบายความรู้สึกออกมาผ่านตัวอักษรของเราเสร็จแล้วก็ทิ้งมันไปซะครับไม่แน่ว่าวิธีการนี้ก็อาจจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยผ่อนคลายความเครียดได้เหมือนกันนะครับวิธีต่อไปครับอันนี้พี่แฮมก็เห็นว่าหลายๆคนเนี่ยใช้วิธีนี้โดยเฉพาะแฟนๆรายการหลายๆคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยใช้วิธีนี้เยอะมากๆแถมยังมีน้องท่านหนึ่งนะพี่แฮมจำได้เลยว่าน้องคนนี้เขาเป็นโรคซึมเศร้าครับแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเคยอยากจะให้พี่แฮมนำวิธีนี้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังวันนี้ครับไปเจอข้อมูลนี้มาแล้วก็ตรงกับที่น้องๆแนะนำมาเลยนั่นก็คือการเลี้ยงสัตว์เป็นเพื่อนครับไม่ว่าจะเป็นสุนัขเป็นแมวเป็นหนูแฮมสเตอร์เป็นปลาก็ได้นะครับเพราะเขาเชื่อว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะช่วยฝึกให้คนเลี้ยงมีความอ่อนโยนครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มระดับสารเซโรโทนินแล้วก็โดพามีนซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ช่วยปรับสมดุลในการควบคุมอารมณ์ของเราเนี่ยให้คงที่ครับและก็มีความสัมพันธ์ต่อความสงบสุขความสบายใจแล้วก็ความไม่วิตกกังวลเนาะหลายๆคนก็บอกว่าเนี่ย มีเพื่อนคบไม่ค่อยได้ครับแต่สิ่งที่คบได้กลับกลายเป็นน้องหมาน้องแมวที่ซื่อสัตย์แล้วก็ไม่เคยที่จะทรยศกับเราความใส่ซื่อบริสุทธิ์ของสัตว์ครับของสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงเนี่ยก็อาจจะช่วยให้เราเนี่ยผ่อนคลายได้หลายๆคนเนี่ยก็มีปัญหาอะไรก็ไประบายกับน้องหมาใช่ไหมบอกมาเนี่ยมาฟังคำระบายหน่อยมีเยอะครับแล้วก็ช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าหลายๆครั้งครับด้วยความที่สัตว์น้อยเขาอาจจะเข้าใจถึงความรู้สึกของเราเหมือนกันเนาะพี่แฮมก็เชื่อว่ามันมีศาสตร์ของความรู้สึกที่สื่อถึงกันได้ระหว่างคนกับสัตว์ครับบางครั้งเนี่ยสัตว์เลี้ยงก็สามารถเข้ามาช่วยปลอบใจเราได้อย่างน่ามหัศจรรย์เลยดังนั้นครับเพื่อนๆลองดูสำหรับใครที่ไม่ได้มีภาระในการที่แบบจะเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงเนาะไม่แน่ก็ลองหาน้องหมามาครับน้องแมวหรือว่าจะเป็นปลาก็ได้เพราะว่าสำหรับใครที่ไม่ได้มีพื้นที่เยอะเลี้ยงปลาก็เลี้ยงอยู่ในตู้ใช่ไหมครับไม่แน่ว่าการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันอาจจะช่วยให้เราผ่อนคลายความเครียดแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยที่เราคาดไม่ถึงก็เป็นไปได้ครับมาที่วิธีต่อไปครับเป็นวิธีที่11แล้วเนาะเล่ามาสักพักหนึ่งเนี่ยก็มาเร็วมากๆครับวิธีที่11เลยก็คือวิธีการพยายามเลิกนิสัยที่ไม่ดีของตัวเองครับคือเขาบอกว่าพอเวลาคนเราเนี่ยเครียดใช่ไหมครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็มักจะเป็นไงไปสูบบุหรี่ครับไปดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าไปรับประทานอาหารแบบปริมาณมากๆแล้วก็เป็นจังฟู้ดใช่ไหมคือเชื่อเลยครับว่าแบบโอ้โหถ้าเกิดกินแบบบางคนนะบอกว่าโหกินน้ำหวานกินน้ำแบบลมแบบอัดเข้าไปเลยจะได้รู้สึกดี คือพี่แฮมไม่ได้บอกนะครับว่าการที่เราไปสูบบุหรี่ไปกินเหล้าหรือว่าไปกินพวกจังฟู้ดอาหารไม่ดีเนี่ยเราจะเป็นคนไม่ดีไม่ใช่ครับแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยทุกคนรู้นะว่ามันไม่ดีต่อร่างกายดังนั้นถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าโหไม่ไหวจริงๆพี่แฮมยังไงต้องแบบขอสูบสักมวนไม่เป็นไรครับเราสูบได้ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่นเนาะแต่ว่าเราอาจจะต้องจำกัดครับปริมาณในการสูบบุหรี่ดื่มเหล้าหรือแม้แต่จังฟู้ดแบบตัวพี่แฮมเองเนี่ยปกติพี่แฮมเป็นคนที่ไม่ค่อยดื่มน้ำอัดลมครับแต่ว่าพอเวลาที่แบบเครียดจริงๆเนาะบางทีก็มีเหมือนกันครับบางทีก็สั่งชานมไข่มุกมากินบ้างกินน้ำอัดลมบ้างทั้งที่รู้ว่าตัวเองก็อายุ40แล้วเนาะจะมากินอะไรขนาดนี้ก็เดี๋ยวพอไปตรวจสุขภาพประจำปีคุณหมอประจำตัวก็อาจจะดุได้แต่ว่าหลายๆครั้งครับมันก็เขาเรียกว่าอะไรเนาะรับสิ่งไม่ดีเข้าไปในร่างกายบ้างเป็นครั้งคราวครับดังนั้นพี่แฮมเข้าใจเลยนะเข้าใจทุกคนเลยต่อให้วิธีการนี้บอกว่าเฮ้ยให้เราเลิกนิสัยแบบนี้ไปบ้างเนี่ยแต่พี่แฮมเชื่อว่ามันเลิกยากครับเพียงแต่ว่าเราจำกัดแล้วกันเนาะจำกัดในการทำโทษตัวเองให้มันน้อยลงนิดนึงครับอย่างน้อยๆเนี่ยเราจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็อยู่กับเราเป็นนานๆยังไงพี่แฮมพูดด้วยความเป็นห่วงนะครับและวิธีการสุดท้ายเลยครับนั่นก็คือการปล่อยใจไปกับเสียงเพลงครับเพื่อนๆซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ง่ายแล้วก็หลายๆคนน่าจะทำกันนั่นก็คือการเปิดเพลงเนาะพอเวลาเดี๋ยวนี้เรามีแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Spotify เป็น YouTube Premium หรือว่าเป็นอะไรก็ตามใช่ไหมที่เราสามารถที่จะทำเป็น playlist เพลงต่างๆที่เราชื่นชอบได้ครับแบบสมัยก่อนเนี่ยต้องไปเปิดแผ่นเสียงต้องไปซื้อเทปซื้อ CD แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นดิจิตอลหมดแล้วครับสามารถที่จะทำเป็น playlist เนาะแล้วก็เลือกเพลงที่เรารู้สึกว่าเราชอบตามแต่ละกิจจักรครับเช่นบางคนก็อาจจะมี playlist สำหรับตอนออกกำลังกายบางคนมี playlist สำหรับตอนอ่านหนังสือบางคนมี playlist สำหรับตอนนอนหลับครับดังนั้นเมื่อเราเจอเพลงที่เราถูกจริตเนาะเราถูกใจเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างเป็น playlist ครับแล้วก็ save เอาไว้เลยแบบเช่น playlist เพลงที่ฟังทีไรหายเครียดทุกทีอย่างเงี้ยเป็นต้นดังนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะเปิดเพลงครับแล้วก็ผ่อนคลายตัวเองไปกับเพลงที่เราชื่นชอบด้วยก็ได้ อีกหนึ่งอย่างครับซึ่งไม่ใช่แค่เสียงเพลงนั่นก็คือพอดแคสต์ของพี่แฮมนะครับเป็นวิธีการสุดท้ายแล้วแล้วก็ขอขายของป้ายยาไว้นิดนึงพี่แฮมเชื่อว่าเสียงที่พี่แฮมส่งไปครับพี่แฮมตั้งใจมากๆแล้วพี่แฮมใส่ความรู้สึกดีๆใส่ความตั้งใจดีแล้วก็พลังบวกเนี่ยให้กับทุกคนจริงๆพี่แฮมหวังว่าเสียงที่พี่แฮมทำและสิ่งที่พี่แฮมทำเนี่ยมันจะสามารถส่งพลังบวกไปให้กับทุกคนได้นะครับแล้วก็หวังว่ารายการใหม่นี้จะเป็นหนึ่งใน playlist ที่เพื่อนๆเปิดฟังไม่ว่าจะตอนนอนหรือว่าตอนเครียดหรือว่าตอนไหนก็ตามเนาะเปิดเสียงพี่แฮมเป็นเพื่อนของทุกคนแค่นี้พี่แฮมก็ภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆแล้วล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 12 วิธีในการรับมือกับความเครียดต่างๆซึ่งมันเป็นของคู่กายเนาะพี่แฮมเชื่อว่าทุกคนบนโลกใบนี้ก็ต้องมีความเครียดไม่มากก็น้อยแหละครับมันคงไม่มีใครที่ไม่เครียดเลยแต่อยู่ที่ว่าเราจะรับมือกับมันได้อย่างไรซึ่งมันก็จะมีหลากหลายวิธีพี่แฮมเชื่อว่าแต่ละคนน่าจะมีแต่ละวิธีในการปรับใช้นะครับประยุกต์ใช้แล้วก็เหมาะสมกับตัวเองเราไม่ต้องเอาทั้ง12วิธีนี้ไปใช้ทั้งหมดนะครับบางคนใช้แค่วิธี2วิธีหรือบางคนอาจจะมีนอกเหนือจากนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์แชร์นะครับเป็นประโยชน์ให้กับตัวพี่แฮมแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนได้เหมือนกันเนาะยังไงพี่แฮมอยากให้นี่คือสังคมที่น่ารักแล้วก็เราส่งพลังบวกช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับสำหรับใครที่มีเพื่อนๆที่เครียดอยู่เนี่ยส่งไปเลยครับแชร์ไปเลย Copy ไปให้เพื่อนๆฟังพี่แฮมจะได้มีกำลังใจด้วยครับว่าอย่างน้อยๆรายการใหม่ของพี่แฮมเนี่ยก็ยังมีคนฟังนะแล้วก็มีคนชื่นชอบรวมถึงเห็นประโยชน์ของมันฝากแชร์ครับฝากเป็นหน้าไม้พี่แฮมนิดนึงประชาสัมพันธ์ให้หน่อยนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบก็กดไลค์ได้ครับพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันครับใครอยากเติมกำลังใจก็เหมือนเดิมกด Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจนะครับส่งพลังบวกมาให้พี่แฮมได้เช่นเดียวกันเฉพาะคนที่สะดวกนะครับส่วนใครที่ไม่สะดวกไม่เป็นไรเลยครับอย่างน้อยๆเข้ามาฟังกันเข้ามาพูดคุยกันแค่นี้พี่แฮมก็รู้สึกว่าได้รับกำลังใจแล้วก็พลังบวกจากทุกคนเช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีคุณภาพการนอนที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีราตรีสวัสดิ์ครับ